ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่เบาใจ Classroom ฉบับเรียนเอง วันนี้พบกับวิชา เขียนสมุดเบาใจด้วยกัน ท่านสามารถดาวน์โหลดสมุดเบาใจด้วยการสแกน QR Code หรือดาวน์โหลดได้ที่ www.peacefuldeath.co ท่านยังสั่งซื้อสมุดเบาใจได้ที่ Inbox Fanpage Peaceful Death ก่อนที่จะเริ่มเขียนด้วยกัน เรามาดูกันว่า เพราะอะไรผู้ป่วยระยะท้ายจึงถูกยื้อชีวิต
เรื่องของการสื่อสารของผู้ป่วยนะครับระยะท้ายเราสามารถสังเกตจากแววตาก็ได้เพราะดูว่าเขามีความทุกข์มากน้อยแค่ไหน ความทรมานเนี่ยมันไม่ใช่เกิดจากความทรมานทางกายของเขา แต่เขาอาจจะมีความทรมานทางจิตใจครับที่ไม่อยากเห็นตัวเองอยู่ในสภาพนี้ ไม่อยากให้คนที่เขารักมาเห็นเขาในสภาพนี้ แต่เขาแค่อยากจะเป็นอิสระอิสระจากความรู้สึกพ่ายแพ้ นะฮะอิสระจากความรู้สึกควบคุมอะไรไม่ได้
ในช่วงสุดท้ายของชีวิต ทุกคนล้วนต้องการช่วงเวลาที่เป็นสุข หากต้องตายก็ขอให้ได้ตายอย่างสงบ ตายตามธรรมชาติในสภาพแวดล้อมที่อบอุ่นเป็นมิตร ไม่ถูกรบกวนด้วยเครื่องมือเทคโนโลยีที่ไม่จำเป็น แต่สภาพความเป็นจริงที่เป็นอยู่กลับพบว่า ผู้ป่วยระยะสุดท้ายจำนวนมาก ต้องใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายในโรงพยาบาล ถูกยื้อชีวิต ยื้อความตายด้วยอุปกรณ์พยุงชีพ ถูกปั๊มหัวใจ ถูกสอดท่อช่วยหายใจ อยู่ในเครื่องช่วยหายใจเป็นเวลายาวนาน ได้รับการรักษาที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ เสียค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาเป็นจำนวนมาก เพราะเหตุใด ผู้ป่วยระยะสุดท้ายบางส่วน จึงไม่สามารถจากไปอย่างสงบ
สมาชิกในครอบครัวอาจจะ เข้าใจว่าการใช้หัตถการทางการแพทย์เพื่อยืดลมหายใจเพื่อต่อชีวิตให้ยาวออกไปนั้นเป็นการช่วยเหลือเป็นการแสดงความรักนะครับและการยื้อชีวิตถ้าหากไม่มีคุณภาพชีวิต เราอาจจะเรียกได้ว่ามันเป็นการยื้อความตาย การยื้อความตายในความหมายของหมอก็คือพยายามทำให้คนไข้เนี่ยยังดูเสมือนมีชีวิตอยู่ นะครับแต่ไม่มีคุณภาพชีวิต แล้วก็สามารถทำนายได้ว่าจะเกิดโทษระยะยาว ของเจ้าของชีวิต เทคโนโลยีทางการแพทย์ระยะท้ายแล้วก็เรียกการยื้อนะฮะไม่ใช่สถานการณ์ที่เป็นห้องฉุกเฉินหรืออะไรนะครับ CPR หรือ Cardiopulmonary Resuscitation เป็นการยืดการทำงานของหัวใจและปอด เดี๋ยวจะมีการสาธิตนะครับกระบวนการ CPR เนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับตัวบุคคลอย่างไรนะครับ แล้วก็เราใช้หัตถการตรงนี้เนี่ยมันมีอะไรประกอบถ้าเป็นเรื่องของหัวใจเขาเรียกว่าปั๊มหัวใจนั่นแหละนะโดยกดให้ลึกประมาณสัก 5-6 เซนติเมตรใช้ความเร็วค่อนข้างเร็วนะครับประมาณ 100-120 ครั้งต่อนาทีผู้สูงอายุเราต้องระวังอย่างมากเพราะมีโอกาสที่ซี่โครงจะหักแล้วทิ่มทะลุปอดแล้วเกิดเลือดออกภายในได้ความเจ็บปวดทรมานย่อมเกิดขึ้นได้ ร่างกายทรุดโทรมลงมากเนี่ยหัวใจหมดกำลังลงก็ต้องใช้ยาเหมือนยาโดปพวกสารอะดรีนาลินนะฮะ เขาอาจจะรู้สึกว่าคล้ายๆกับนั่งรถไฟเหาะตีลังกาแล้วก็มึนอยู่ตลอดเวลาว่าเมื่อไหร่ฉันจะได้พักก็ได้นะครับเขาอาจจะมีความทุกข์อยู่ ซึ่งมองไม่เห็นเป็นความทุกข์ที่มองไม่เห็น ร่วมกับการกดปั๊ม อีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนของการให้ออกซิเจนเป็นช้อนงัดใส่ท่อช่วยหายใจนะครับลงไปทางปากท่อนะครับที่มีขนาดเท่ากับ ท่อชานมไข่มุกนะครับใส่ท่อมาลึกประมาณกลางอกก็คือ ประมาณครึ่งหรือกึ่งกลางของหลอดลมเพราะหลอดลมจะมีการแยกเข้าหาปอดสองข้าง เราจึงใส่ท่อลงมาไม่ถึงนะครับไม่ถึงตัวตรงรอยแยกนะครับแล้วก็มีความเสี่ยงต่อการเลือดออกภายในได้เช่นกันเมื่อผู้ป่วยอยู่ในระยะท้ายการกู้ชีวิตที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะทำได้ค่อนข้างยากในการที่เราจะทำนายผลของมันเช่นอยู่ใน ICU แล้วก็เรื้อรังยาวนานไม่สามารถออกมาได้ผลกระทบมีหลายอย่างมากนะครับความเปล่าเปลี่ยวความเหงานะครับความหนาวเย็นการไม่สามารถจะหลับได้ความเป็นห่วงความกลัวในอนาคตซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้เขาเสียความเป็นมนุษย์เสียความเป็นมีคุณภาพชีวิตที่ควรเป็น
คราวนี้เรามาทำความรู้จักกันว่า สมุดเบาใจคืออะไร และการวางแผนสุขภาพล่วงหน้าเป็นอย่างไร กับคุณเจนจิราโรชาค่ะ
ก็ทำไมถึงต้องมีสมุดเบาใจนะคะ สมุดเบาใจค่ะ ทาง Peaceful Death นะคะ ออกแบบมานะคะ เพื่อที่ เป็นเหมือนการวางแผนล่วงหน้าค่ะนะคะ เพื่อที่จะบอกว่าเราเนี่ยต้องการการดูแลแบบไหนนะคะ โดยเฉพาะการดูแลในระยะสุดท้ายนะคะ แล้วก็เพราะเหตุใดเราถึงต้องการการดูแลแบบนี้นะคะ ภาษาอังกฤษเราเลยเรียกว่า Advanced Care Plan นะคะ การดูแลวางแผนสุขภาพล่วงหน้าค่ะ จริงๆมันก็มากกว่าสุขภาพนะคะ เป็นสุขภาพใจของเราด้วยนะคะ ทางกายแล้วก็ใจนะคะ สาเหตุที่ Peaceful Death ทำสมุดเบาใจขึ้นมาเนี่ยค่ะ เจนคิดว่ามันเป็นค่อนข้างจะกึ่งสำเร็จรูปนะคะ เขามีข้อความให้แล้วก็ให้เราแบบแค่เติมในช่องว่างแค่นั้นเองนะคะ มันก็ทำให้ง่ายนะคะ เพราะว่าพวกเราค้นพบว่าผู้ป่วยระยะท้ายจำนวนมากนะคะ ไม่เคยคุยกับครอบครัวเลยค่ะว่าลึกๆแล้วเนี่ยเขาต้องการการดูแลแบบไหนในช่วงท้ายของชีวิตนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยค่ะพอไม่ได้คุยเนาะมันทำให้ได้รับการรักษาที่มันเกินความจำเป็นนะคะ รวมถึงที่เราเรียกว่าถูกยื้อชีวิตนะคะ เวลาที่เรายื้อชีวิตเนี่ยค่ะ ก็มักจะถูกใส่ท่อช่วยหายใจเนาะหรือปั๊มนะคะ เจาะคออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันทำให้เกิดความทุกข์ทรมานนะคะ แล้วทั้งที่บางทีผู้ป่วยอาจจะไม่ต้องการนะคะ แล้วก็ทำให้เสียโอกาสในการใช้ชีวิตช่วงท้ายกับครอบครัวกับคนที่เรารักนะคะ แล้วก็ บางทีค่ะในช่วงท้ายของชีวิตเนี่ยค่ะเราไม่รู้ว่าเราจะเลือกการรักษาแบบไหนนะคะเพราะว่าเอาเข้าจริงๆเวลาที่เราคุยกับคุณหมอเนี่ยในช่วงแบบใกล้ตายเนี่ยค่ะหรือบางทีมันด่วนฉุกเฉินเนี่ยค่ะการให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยมันก็จะน้อยนะคะเนี่ยในเบื้องต้นค่ะหมอมักจะมีแค่2ทางเลือกให้เราก็คือแบบ เราจะอยู่ในห้อง ICU ไหมแบบจัดอุปกรณ์เต็มไหมหรือว่าแบบจะกลับไปอยู่บ้านดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีข้อมูลตรงนี้เราก็จะมีน้อยเนาะก็การอยู่ในห้อง ICU ค่ะในผู้ป่วยระยะท้ายนะคะค้นพบว่าก็จะทำให้มีอายุยืนยาวมีชีวิตค่ะมีลมหายใจเนาะก็ประมาณ1สัปดาห์ค่ะแล้วก็แต่ว่าพออยู่ในห้อง ICU เนี่ยค่ะเราจะได้เจอกับครอบครัวเนี่ยเพียงแค่วันละ2ชั่วโมงนะคะเขาจะมีเวลาเยี่ยมเนาะแล้วก็ทำให้เสียค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมากค่ะแล้วก็อีกหนึ่งทางเลือกค่ะที่ตอนนี้เราค้นพบว่าคนก็สนใจทางเลือกนี้มากขึ้นนะคะก็คือเลือกที่จะกลับบ้านหรือเลือกการดูแลแบบประคับประคองนะคะ ก็เวลาที่กลับไปอยู่บ้านนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองที่บ้านแล้วก็อาจจะเสียชีวิตภายใน 1-2 วันอันนี้เจนพูดถึงกรณีที่แบบend of life จริงๆนะคะช่วงที่แบบเราเป็นมะม่วงที่มันแบบสุกใกล้จะหล่นจากต้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะกระบวนการตายที่เกิดขึ้นเราก็อาจจะมีเวลาประมาณ 2-3 วันแต่ว่าเจนก็เห็นบางคนก็อยู่เป็นอาทิตย์นะคะหรืออยู่เป็นครึ่งเดือนก็มีนะคะแล้วก็แต่ที่สำคัญค่ะก็คือเราได้อยู่กับครอบครัวได้ตายที่บ้านในสถานที่ที่คุ้นเคยแต่ก็อาจจะมีข้อเสียคือว่าเพื่อนบ้านก็อาจจะนินทาได้ว่าทำไมถึงไม่พาพ่อแม่ไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่รักษาให้เต็มที่แบบอกตัญญูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็อาจจะมีเสียงคอรหารอบตัวนะคะถ้าเราเลือกการดูแลแบบนี้นะคะก็หลักๆก็จะมี2ทางเลือกแบบนี้นะคะแล้วก็เอาเข้าจริงๆค่ะสมุดเบาใจเนี่ยก็ให้เราแสดงเจตนาได้ว่าเราอยากจะเลือกแบบไหนนะคะทำไมสมุดเบาใจจึงสำคัญแล้วก็ชวนพวกเราเขียนตอนที่พวกเราแข็งแรงอยู่ก็เพราะว่าการตัดสินใจเรื่องเหล่านี้ค่ะเป็นการตัดสินใจที่ยากเนาะถ้าผู้ป่วยเนี่ยไม่สามารถสื่อสารได้ไม่มีสติสัมปชัญญะแล้วก็ไม่เคยแสดงเจตนาไม่เคยบอกใครไว้ก่อนว่าตัวเองอยากจะได้แบบไหนนะคะดังนั้น Peaceful Death ก็เลยจะแบบรณรงค์เชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยค่ะทำสมุดเบาใจหรือแสดงเจตนาแบบนี้ค่ะก่อนนะคะล่วงหน้าก่อนที่เราจะเจ็บป่วยหรือก่อนที่จะถึงช่วงเวลานั้นเราก็เลยออกแบบสมุดเบาใจค่ะทำมาหลายเวอร์ชันแล้วนะคะเวอร์ชันแรกๆก็จะเป็นรูปใบไม้แล้วก็ตัวสมุดเบาใจแบบโค้งๆนะคะเวอร์ชันแรกเวอร์ชันนี้จะมีรายละเอียดเยอะนิดนึงนะคะก็หลายๆคนที่เคยทำเล่มนี้นะคะก็จะเห็นว่ามันมีรายละเอียดเนาะแล้วก็เวอร์ชันที่2ค่ะก็เป็นสีขาวนะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะที่พวกเราดาวน์โหลดอยู่แล้วก็อาจจะมีอยู่ในมือของใครหลายๆคนก็เป็นสมุดเบาใจเวอร์ชันล่าสุดนะคะที่เป็นรูปผีเสื้อแล้วก็ใบไม้นี้นะคะก็เราก็ปรับปรุงนะคะฟังคอมเมนต์จากหลายๆคนที่เขียน 2-3 เวอร์ชันก่อนหน้านี้นะคะมาเป็นเวอร์ชันล่าสุดนี้นะคะ ก็ เป็นไปเพื่อการวางแผนสุขภาพล่วงหน้าค่ะ หลักๆนะคะในสมุดเบาใจเนาะก็จะชวนพวกเราค่ะได้ทบทวนคุณค่าของชีวิตเนาะแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าเราจะดูแลรักษาเนี่ยไปเพื่ออะไรหลักๆในชีวิตเราเนี่ยต้องการอะไรกันแน่นะคะแล้วก็ เมื่อเราแสดงเจตนาชัดนะคะว่าเราต้องการการดูแลแบบไหนเนี่ยค่ะก็ทำให้ครอบครัวเนี่ยรู้ว่าเราจะต้องการแบบไหนเนาะแล้วก็การรักษามันก็เลยจะเป็นไปในแนวทางเดียวกันการดูแลก็สอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการการวางแผนสุขภาพช่วงท้ายเนี่ยค่ะทำให้เกิดการทบทวนชีวิตแล้วก็เวลาที่เราทบทวนชีวิตเนี่ยค่ะมันทำให้ปัจจุบันของเราเนี่ยเรารู้ว่าเราควรจะทำอะไรเพื่อให้ปลายทางการตายของเราเนี่ยเป็นไปแบบนั้นนะคะเช่นบางคนอยากจะตายท่ามกลางลูกหลานที่เรารักอะไรเงี้ยค่ะ ดังนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็จะต้องทำตัวเป็นที่รักของลูกหลานอะไรเงี้ยเนาะสุดท้ายค่ะสมุดเบาใจค่ะเป็นไปเพื่อใช้สื่อสารกับบุคลากรทางการแพทย์เนาะซึ่งสมุดเบาใจเนี่ยค่ะได้รับการรับรองนะคะตามกฎหมายเนาะพรบสุขภาพมาตรา 12 คุณหมอกับคุณพยาบาลเขาก็จะสบายใจมากนะคะเวลาที่เรามีสมุดเบาใจแล้วก็ทำสมุดเบาใจไว้แล้วนะคะก็ทำให้เราเนี่ยคุยกับแพทย์ได้ง่ายขึ้นนะคะหมอก็จะสบายใจก็คือถ้าเราไม่สบายแล้วเราบอกหมอว่าเรามีสมุดเบาใจแล้วหมอก็จะคุยกับเราได้ง่ายนะคะแล้วก็สื่อสารกับครอบครัวได้ง่ายขึ้นนะคะก็มีคุณตาคนนึงค่ะเขียนสมุดเบาใจไว้แต่ลูกหลานแบบแอนตี้ทำไมพ่อถึงทำอะไรแบบนี้เนี่ยเหมือนแช่งตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอถึงเวลาที่คุณตาป่วยมาเนี่ยลูกหลานมาสารภาพเลยค่ะพอได้อ่านสมุดเบาใจที่คุณตาเขียนเนี่ยเราลูกหลานรู้สึกขอบคุณมากที่แบบทำให้เข้าใจพ่อแล้วก็รับรู้ความต้องการของพ่อเนี่ยค่ะมันทำให้เราสื่อสารกับครอบครัวได้ง่ายขึ้นนะคะบางทีแบบพูดเป็นคำพูดมันยากอะแต่ถ้าเขียนไว้แล้วบอกเขาไว้แล้วมีแบบเนี้ยมันก็ทำให้สื่อสารได้ง่ายขึ้นนะคะ อย่างนี้ค่ะให้ดูแถบสีชมพูนี้นะคะเวลาที่เราป่วยเป็นโรคร้ายแรงหรือโรคที่รักษาไม่หายเนี่ยค่ะ เราจะเริ่มต้นการดูแลแบบประคับประคองหรือเรียกว่า palliative เราจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะคะแล้วก็ช่วงแรกๆเนี่ยค่ะถ้าอันไหนที่รักษาได้เขาก็จะเน้นการรักษาเต็มที่อยู่เนาะพอถึงจุดหนึ่งที่เรารักษาไม่ได้ค่ะสีเหลืองเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเนาะเราก็จะดูแลแบบคุณภาพชีวิตเน้นดูแลคุณภาพชีวิตนะคะให้ อยู่สบายไม่ทุกข์ทรมานทางกายแล้วก็ใจนะคะเราจะใช้การวางแผนสุขภาพแบบเฉพาะโรคนะคะแต่ว่าหลักๆเนี่ยค่ะสมุดเบาใจเนี่ยนะคะให้มาดูฝั่งสีฟ้านี่ค่ะสมุดเบาใจเนาะเป็นการวางแผนสุขภาพล่วงหน้านะคะแบบทั่วไปนะคะสำหรับคนที่ยังสุขภาพดีอยู่ป่วยน้อยแล้วก็ป่วยเรื้อรังนะคะดังนั้นถ้าบางคนรู้สึกว่าสมุดเบาใจมันไม่ละเอียดไม่อะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะเป็นเพราะว่าเราต้องการแบบแค่ความต้องการคร่าวๆรวมๆนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราป่วยหนักหรือเป็นเฉพาะโรคเนี่ยเราก็จะถูกการวางแผนแบบเฉพาะโรคมากขึ้นนะคะ ซึ่งการดูแลแบบประคับประคองนะคะที่โรงพยาบาลต่างๆนะคะทำอยู่ตอนนี้เนี่ยค่ะเราจะดูแลตั้งแต่รู้ว่าป่วยเนาะจนถึงเสียชีวิตแล้วก็หลังเสียชีวิตนะคะก็เราจะได้ยินคำว่าประคับประคองนะคะการดูแลแบบประคับประคองหรือ palliative care นะคะซึ่งเดี๋ยวจะมีรายละเอียดอยู่ในสมุดเบาใจนะคะซึ่งตอนนี้นะคะทุกๆโรงพยาบาลมีการดูแลแบบ palliative หรือว่าการดูแลแบบประคับประคองนี้นะคะสมุดเบาใจค่ะในนี้นะคะจะประกอบไปด้วยชีวประวัติของเรานะคะทำไมถึงต้องบอกชีวประวัติเพราะว่าบางทีเนี่ยค่ะถ้าหมอพยาบาลจะมาคุยกับเราเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าอ๋อเราเป็นคนแบบนี้นี่เองเขาก็จะได้เข้าหาเราได้ถูกอย่างนี้นะคะ บางคนเขียน ประวัติชีวิตเนี่ยค่ะเอาไว้ให้ลูกเนี่ยอ่านในงานศพด้วยเลยนะคะในนี้ค่ะจะประกอบด้วยการดูแลทางแพทย์ทางการแพทย์นะคะว่าเราต้องการแบบไหนนะคะรวมถึงการดูแลทางใจนะคะมีการระบุชื่อนะคะผู้แทนในการสื่อสารนะคะว่าถ้าเราวันหนึ่งเราไม่สามารถสื่อสารได้เนี่ยเราเลือกที่จะให้ใครเนี่ยเป็นตัวแทนในการสื่อสารให้เรานะคะพูดถึงเรื่องการจัดการร่างกายแล้วก็งานศพนะคะเราอยากจะออกแบบแบบไหนนะคะรวมถึงว่าเมื่อทำสมุดเบาใจเสร็จแล้วเนี่ยค่ะเราควรจะทำยังไงต่อนะคะข้อมูลเหล่านี้มีในสมุดเบาใจค่ะ
ถึงเวลาทำสมุดเบาใจด้วยตัวเอง ขอให้ท่านใช้เวลานี้อยู่กับตัวเอง ใคร่ครวญและถามคำถามทีละข้อ ให้โอกาสตัวเองได้กลับมาทบทวนชีวิต และสื่อสารความต้องการให้คนใกล้ชิดได้ทราบ หากมีข้อสงสัย ทำไม่ได้ หรือยังไม่พร้อมตอบ สามารถข้ามไปทำข้ออื่นก่อนได้ค่ะ ตอนนี้ให้ท่านกดหยุดวิดีโอไว้ก่อน ใช้เวลาเขียนสมุดเบาใจของคุณอย่างเต็มที่ เมื่อเขียนเสร็จแล้ว ให้กลับมาเล่นวิดีโออีกครั้ง ทำสมุดเบาใจแล้วเป็นอย่างไรบ้างคะ เขียนคอมเมนต์ด้านล่างให้พวกเราได้รู้ว่าประสบการณ์เขียนสมุดเบาใจของคุณเป็นอย่างไร หากมีข้อสงสัยในการเขียนสมุดเบาใจ สามารถสื่อสารกับเราได้ที่ Inbox Fanpage Peaceful Death หรือจะเข้าร่วมกิจกรรม เบาใจ Classroom วิชาเขียนสมุดเบาใจด้วยกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันกับเรา